เนี้ย แล้วก็ดึงนี่ออกแล้วก็รูดออกมาอย่างนี้ครับ คือใส่ใส่ง่ายครับ ก็เป็นหมวกที่ ค่อนข้างโอเค น้ำหนักไม่ได้หนักมาก แล้วก็ราคากับคุณภาพที่ได้มาค่อนข้างโอเคนะครับ ก็เป็นหมวกอีกยี่ห้อหนึ่งอีกใบหนึ่งที่ ผมแนะนำเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆน้องๆก็จะมาถามกันบ่อย อย่างเช่นเวลาผมทำไลฟ์หรือทำอะไรอย่างเงี้ย ก็จะก็ก็จะมาถามกันเยอะว่าเออพี่ผมซื้อหมวกยี่ห้ออะไรดี ราคาประมาณขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมก็มา Review หมวกอีกใบหนึ่งของผมให้ดูเนาะ ก็ราคาต่อคุณภาพค่อนข้างโอเคครับ ก็เป็นหมวกอีกใบหนึ่งที่ น่าสนใจครับ ลายก็จะลายเยอะเหมือนกัน หมวกตัว S หกร้อย เนี่ยมีลายเพียบเลย หลายลายมาก ลองไปเลือกเลือกกันดู โอเค วันนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆน้องๆมากๆนะครับ ที่ติดตามช่อง BigBikeOnTheTown และถ้าผมจะทำคลิปออกมาให้เยอะๆ ตามที่เพื่อนๆขอให้ผมทำคลิปออกมาบ่อยๆนะครับ ผมก็จะพยายามหา Review อะไรมาหาหาคลิปทำอย่างเงี้ยครับ เรื่อยๆครับ ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะครับ ก็ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะครับ ใครยังไม่กด Subscribe ก็รบกวนกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาดูครั้งแรกก็ถ้าชอบก็ Subscribe แล้วก็ไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับ BigBikeOnTheTown สวัสดีครับ เออ อีกนิดนึง ก็คือ อย่างที่หลายๆคนเห็นก็ผมก็เริ่มทำ YouTube Live เป็นแล้วนะครับ ก็ผมอาจจะไลฟ์สัก อาทิตย์ละครั้งอะไรแบบนี้ครับ มีเพื่อนๆบอกมาหลายคนว่ามาไม่ทันเลย เดี๋ยวผมจะแจ้งข่าวที่ Facebook Group นะครับ ว่าวันนี้ผมจะไลฟ์กี่โมงอะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับ ก็คงได้เจอกันเดี๋ยวผมแจ้งแจ้งก่อนว่าจะไลฟ์กี่โมง ก็จะได้มาเจอกันเนาะ จะได้ไม่พลาดเห็นแบบมีมาคอมเมนต์ว่า พลาดอีกแล้วพลาดอีกแล้วครับ โอเค แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ฝากแชร์ด้วย ช่องก็ได้ไม่เจ๊ง สวัสดีครับ